โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอก แค่มันเขาทำกันอยู่แล้วนะครับ จะมาบอก เผื่อเป็นเทคนิคนะครับสำหรับงานเลี่ยมพระนะครับถ้าท่านใดมีพระทรงเดียวกันนะครับ เป็นรูปไข่รูปกลมนะครับ ทรงเดียวกันอยู่แล้ว แล้วอยากจะเลี่ยมแค่ครั้งเดียวก็เสียตังค์ครั้งเดียวแล้วใส่ได้หลายองค์นะ ผมก็จะแนะนำถ้าคนใดชอบลายต่างๆ หลากหลายหลายรูปแบบหลายรูปทรงแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ก็เลี่ยมทุกอันหน้าตาแตกต่างกัน ก็ใช้ทองเยอะหน่อย แต่ค่าแรงเยอะหน่อย แต่ถ้า อยากทำทีเดียวแล้วมีพระทรงเดียวกันหมดเลย ก็ผมก็จะแนะนำลูกค้าเป็นลักษณะแบบนี้นะให้ทำเป็นตลับแบบนี้นะครับ จะฝังเพชรรอบหรือไม่ฝังเพชรจะทำอะไรก็ได้ หรือจะเป็นทองปกติยังไงก็ได้นะครับ แต่ประเด็นอยู่ที่ต้องเป็นพระทรงเดียวกันทั้งหมดนะครับ อย่างเงี้ยพระเดียวกันทรงทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ผมก็จะบอกว่าให้พลาสติกเป็นทรงเดียวกัน พลาสติกเป็นทรงเดียวกันปุ๊บเนี่ย เราก็ ใส่เข้าไป วันนี้เราอยากใส่ทองคำเราก็ใส่ไปนะครับ วันนี้เราอยากใส่เป็นเหรียญกลม ก็ใส่ได้ เห็นนะครับ มันไม่ได้ไม้นะครับ มันจะมีช่องว่างช่องอากาศ ของเขาหน่อยนะ ถ้ารับได้ก็โอเค แต่มันก็จะใส่ได้หมดเหมือนกันนะขอให้เป็นพระพิมพ์เดียวกัน มีขอบด้านข้างใกล้เคียงกันนะ ใส่ได้หมด อันนี้ก็เป็นวิธีการ เขาเรียกไง ประหยัดทองนะไปแบบหนึ่ง เพราะองค์เดียวอันนี้ก็แจ่มนะครับ มีเพชรที่ตา มีเพชรที่ข้างนะ น้ำหนักก็ไม่ธรรมดาลูกนี้ก็หลายหลายบาทอยู่นะครับ ก็ประหยัดไปได้นะ ใส่สลับ ถือเป็นการประหยัดอย่างหนึ่งแล้วแถมก็ สวยงามด้วยครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะลักษณะแบบนี้นะครับผม คร่าวๆสำหรับวันนี้นะครับ พอดีมีลูกค้ามาทำแบบนี้พอดีก็เลยทำคลิปออกมาซะเลยให้เห็นว่า มันเป็นประโยชน์นะครับ ประหยัดตังค์ด้วยเป็นประโยชน์กับลูกค้าด้วย โอเคครับ สวัสดีครับ